สวีดัสสวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ เปลี่ยนหมายใหม่ครับผมมาหน้าหน้าพากันบ่ได้มาโดน เขาคืองามเนี่ยพี่น้อง น้ำเต็มสระเต็มหน้าหมดแล้ว ลุยบ่ไหล ปลาก็สิตัวใหญ่ขึ้นอยู่หรอวะ มาตอนนั้นปลาคอมีตัวน้อยๆ หวังว่ามันสิใหญ่ขึ้น เสียงก็ปล่อยน้ำไหลตัวนี้ เสียงน้ำไหลอยู่นี่ เปียเข่าเขียวครับพี่น้อง นี่นะปลาเลี้ยนไป ชักปลาอย่าง ส่วนมากจะเป็นปลาคอนะแถวนี้ ปลาไหลก็ ห่างๆครับผม ปลาไหลสิบ่ค่อยหลายนะพี่น้องไม้นี่ แต่ก็มีอยู่ เข้ามาตอนนั้นน้ำมันยังบ่ลดบ่ทันลดเด้ น้ำเต็มเลยนี่ น้ำหนาสิลดลงแล้ว นะปลา ปลาเลยครับดิ้นอยู่ ส่งเหยื่อไปให้มันกินเลย เปลี่ยนไม้ใหม่ครับออกมาทางใหม่ เพิ่นอัดน้ำไว้ ไปพี่น้องลุยครับผม ยาวๆไปนี่แหละ ตรงไปนี่แหละครับผม หลังสุดท้าย ท้ายต้นไม้ต้นนี้ เม็ดพอดี สี่สิบห้าหลังเบ็ดเท้าพี่น้อง สิใส่ทุกมือ ประมาณนี้ครับ ผมนับเบิ่งก่อนที่มาใส่ สี่สิบห้าหลังครับผม ใส่ใส่เดือนมือละประมาณยี่สิบตัว เขาเคยมาใส่แล้วเหรอเดี๋ยวทีหนึ่ง หมายนี่ ปลาว่าท่านใหญ่ ก็เลยอยากมาลองอีกครับผม เพราะว่าบริมาโดนแล้วน่าสิประมาณสองอาทิตย์ สองอาทิตย์เกือบสามอาทิตย์มั้ง ที่ใส่อยู่หมายเขาได้หลายๆใส่วนอยู่หัน เดี๋ยวใส่นี่จักสามสี่มือครับ ถ้าคือก็สิไป ถ้าถ้าคือก็สิใส่ขึ้นไปเทิงๆใส่ยาวพุ่นขึ้นไปเทิงๆเดี๋ยวคลิปนี้ทำเบิ่งก่อน สิคือบ่พี่น้องเดี๋ยวจะ ทำมาลุ้นกันเมื่อมื้อเช้าครับผม บ่ต้องห่วงบ่มายามดอก ลุ้นเอาทีเดียวมื้อเช้า บรรยากาศ ช่วงกำลังสิออกพรรษา ปลาดึงแล้วตัวนี้ เออ ปลาน้อยนะครับดึงนี่ นั่น นี่แหละสร้างแต่ปลาน้อยนี่แหละพี่น้อง กินเหยื่อก่อน ปลาเข็ง เจอกันพรุ่งนี้ พุ่นน่ะพี่น้องมึง ปลากินเหรอครับ ตัวบ่ใหญ่เหรอวะ อุ้ยตัวเท้าอยู่ตัวนี้ ตัวเท้าอยู่พี่น้อง นี่ล่ะปลาข้อรุ่นนี้ล่ะ ลายแท้ละไม้นี่ หนึ่งแต้ม ถือแล้ว กินไว้ครับ โอ้ย มีตัวใหญ่บ่เนาะมื้อนี้ ลุ้นกันเบิ่งครับผม <laughs> หนึ่งแต้ม สวัสดีสวีดัตพี่น้องยามเช้าๆครับผม ทุ่งนาอันเขียวขจี ได้เวลาแล้วครับผม มาลุ้นดูด้วยกันครับหมายนี้ผมว่านได้ปลาคอน้อยไปตัวหนึ่ง ย่านมีแต่ปลาคอน้อยอยู่ หมายนี้ เมืองเฮียเหมือด เด่นเหยื่อเข้าเหมือดแล้ว ปลาตัวบ่ใหญ่ น้ำมาซาโพดครับ เอ้ย จะมีไหมเอ่ย ของใหญ่ ปลาน้อยดึง เออ เนี่ยมาคู่หลังพี่น้อง วางก็ได้อยู่หลังนี่แหละ ปลาคอ โอ้ย ดึงไปสิเนาะ บ่ถือซ้ำ ไปพี่น้องถือหลังใดแล้วท้ายมึงครับผม ขอเจ็บก่อนบ่ถือ อู้ยหลังนี้ไหมพี่น้อง เป็นปลาดุกง่ายครับผม ตาย วันบ่ถือได้นี่ ตัวงามเลยครับผม ล่างก็จะน้อย ปลาดุกหน้าตัวงามเลย ตายครับ ตัวงามเลยพี่น้อง หนึ่งแต้มมาแล้ว ประเดิมด้วยดี โอ้ยเมืองปลาควานี่ ปลาควาถือกี่นี่ครับหลังนี่ โตซ้ำเขาได้หมู่บ้านแหละพี่น้อง ตายครับผม เห็นบ่ครับนี่ ปลาควาสิเป็นปลาควารุ่นนี้แล้วเนี่ย ท้องไข่อึ้งดึงล่ะ ไปเห็ดแดดเดียว ไปครับผม แต้มที่สอง อ้าวปลาดุกคือตัวงามแต่พี่น้อง มึงครับผม วานบ่ถือเลยครับนี่ ปลาดุกตัวงามนี่ นี่ ตายเหมือด ปลาดุกจะว่าปลาดุกปีนี้นะ ตัวงามเลยเดี๋ยวนี้ เฮ็ดปลาแดดเดียวนะครับนี่ รุ่นนี้ กำลังพอดีเลย จะใส่เบ็ดคันอยู่ถ้าปลารุ่นนี้พี่น้อง มันหลากตัวนี้ มันหลากเบ็ด เขาปลา พูดน่ะอู้ปลาดุกไหม ถือดีแท้ฟังนี่ มึงพี่น้อง นี่ตัวงามๆเลย มันต้องตายครับไม่ได้มายาม เนี่ยได้ได้จะอยู่ฟังให้นี่เลย อู้ถ้าเป็นเบ็ดคันก็สิงามครับพี่น้อง มึง ปลาดุกหน้าได้ครับนี่ แดดเดียว ฟังนี่เลยเดี๋ยวจะฟังนี่เลยนี่ แจ๋ว อีกบ่ หลังนี่ <coughs> ปลาดุกมันขึ้นมาแต่ใส่บูนี่ ตัวงามเลยพี่น้อง ไป อืมปลาคอตัวยังงามพี่น้องมันตายครับ ตัวงามอยู่เลยนี่ มาหมายนี่ต้องได้เอาเบ็ดคันมาใส่แล้วพี่น้องครับเนี่ย เบ็ดโฟมตายหมดเลยเพราะหันได้อีกสองสามตัวเลยครับไม่ได้ทาย ตัวงามอยู่เลยนี่ ปลาตัวงามอยู่ เอาเบ็ดออกก่อน ปลาไหลบ่มีเลย นี่บ่ถือ เดี๋ยวหาเบ็ดคันมาใส่ครับ ไปตั้งเบ็ดคันไว้ก่อน พวกน่ะหลายตัวเลยพี่น้องครับ มันตาย มันมีปลาไหลเลยพี่น้องไม้นี่ นี่แต่ปลาคอกับปลาดุกครับ ปลาคอกับตัวปลาใหญ่หรอกเป็นปลาดุกตัวงาม เมื่อแล้วครับเนี่ย หลังสุดท้ายแล้ว นี่ปลาหน่อยแถวนี้ บ่ถือ ปลาหน่อยแถวนี้ บ่ได้ปลาไหลจักตัวเลย เดี๋ยวแรงไปหมายใหม่ เดี๋ยวมาหมายนี้อีกที่เอาเบ็ดคันมาใส่พี่น้อง เบ็ดโฟมมันตายหมด ไม่หลายเลยครับผม หลายตัวอยู่เลยครับ มันหนักตายครับผม ไปไปสรุปผลงานกัน ตัวงามอยู่เดียวปลาดุก สรุปผลงานทั้งกันแท้เลยล่ะเมืองพี่น้อง หลังนี้ก็ไปอยู่ในนี่ เอาไว้พิษบอก เมืองผลงานเขาพี่น้องครับ ปลาดุกหนึ่ง สอง สามตัวงามอยู่ในปลาดุกอ่ะ นี่ปลาคอตัวงาม สี่ เบิ้งมูนี่ครับ ถือกระปูกินหมด ปลาเข็งก็มีปลาเข็งรุ่นนี้แหละ <laughs> นี่วันนี้ก็เดี๋ยวไปเฮ็ดแดดเดียวเลยพี่น้องครับ นี่แหละครับผลงานโอ้ถ้าเป็นถ้าเป็นเป็นอยู่คือดีๆอยู่ มันเป็นปลาไหลเนาะ ปลาควารุ่นนี้เลย หวานตอนไส้ก็ได้รุ่นนี้ตัวหนึ่ง ตาย แดดเดียวเลยพี่น้องเอาไปหนึ่งก็ได้ ปลาดุกตัวงามอยู่เลยครับสามแต้มเขาทาอยู่ เดี๋ยวมือแรงไปไม้น่าจะขวางดีกว่า ลองใส่น้าจะขวางไม่ได้ไปยักเทียปีนี้ อยู่ฝั่งตรงขามฝักขามห่วยไปหมด หวังเที่ยวเพศหลุมละ ที่ไปร้องใส่เมืองพี่น้องครับ มีป่าบ่ เดี๋ยวไปเห็ดเบ็ดขั้นดีๆกัน เดี๋ยวมาใส่ไม้นี่ ปลาดุกหลายไม้นี่ นี่ได้ได้แต่อยู่ให้นี่เลย สามตัว เยี่ยเขียดก็สิคักพี่น้อง เยี่ยหวก มันบ่มีตัวยามนี่ เด็ดเลยล่ะถ้าได้มาใส่ <coughs> ขออภัยครับ ไป ขอบคุณพี่น้องหลายๆ เขาท่าจ้ะครับเก้าตัว สิบกับตัวหมู่บ้านนี่ สิบตัวพอดี พอดีอยู่ได้กินครับผม มื้ออื่น คลิปต่อไป เป็นหน้าเจ้าของ เวทโฟมนี่แหละ มันแท้งามแถบปีนี่ มีคนมาตัดหญ้าให้ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กำลังแรงใจด้วยพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ